ทำให้แจ้งนี่คือ แจ้งออกจากความยึดมั่นถือมั่นเจ้าของ ของพวกนี้คือเป็นการทำให้หลุดจากความยึดมั่นถือมั่น มันเหมือนสิออกทาง แต่มันก็กลับเข้ามาในทางคือเก่า คำสอนพระพุทธเจ้า สอนปฏิจจสมุปบาท สอนเกี่ยวกับทุกข์ สอนทุกอย่าง นะ นั่งอยู่คนเดียวในห้องตอนค่ำมืดแฮง นั่งถูกแฮงย่าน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  จะสูดลมปุ๊บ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 เฮ็ดลมเฮ็ดลมเฮ็ดลมมันต้องมันตึงมันอู้นิ่งเลยแบบย่านแฮงทุกสิ่งทุกอย่างวนอยู่รอบโตอยู่ จนในที่สุดปุ๊บสติมันไปติดอยู่หม้องลมมันเริ่มอันนี้แล้วปึ้มไปเห็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออเขายังหายใจอยู่ ทีนี้ภาพพวกนั้นบ่ย้านอีกเลยทีนี้บ่มีความย้าน ถ้าอยากเห็นอานาปานสติอีหลีนี่ บ่ต้องเฮ็ดเล่นๆเลย อย่าเฮ็ดเล่นๆ เฮ็ดแบบเป็นธรรมชาติ บ่แม่นเล่นๆบ่แม่นจริงจังเฮ็ดเป็นธรรมชาติ บ่มีเล่นบ่มีจริงจัง เล่นก็บ่แม่นจริงจังก็บ่แม่นบ่มีทั้งสองอย่างในนี้ห้ามมีสองอย่างนี้ในหัว บ่ซั้นสิเฮ็ดบ่ได้ แต่มันก็เฮ็ดได้อะล่ะบ่มีหยังเป็นไปบ่ได้ดอกกายในเวทนาในเวทนา
ในที่นี้จะว่าสิว่าเป็นบ้า
รู้สึกมันสิมีอารมณ์ ความรู้สึก อิหยังต่างๆน่ะในเรื่องของการปฏิบัติในฤทธิ์ อิหยังพวกนั้น
อืม
แต่ป๋าบ่มาเว้ามาสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาทก็คือ มันสิบ่รู้เรื่อง มันสิทุกข์
อืม
ทุกข์หลาย ถ้าเป็นจั่งซั้นทุกข์หลายแรง สิบ่มีทางออก สิเป็นบ้าได้แท้ล่ะจั่งซั้นเพราะมันสิคิดหลายนำอีกสิคิดหลายนี่แต่ก็ย้านคือกันพวกหนังสือนี่นี่อันนี้นี่ล่ะนี่นี่อันนี้เลย
หนังสือผี
เอามาแม่นย้านแรงแต่ทีนี้มาอ่านเบิ่งแล้ว เจอบ่รู้มันเป็นตั้งแต่ตอนใดเจออ่านอันหนังสือข้างบนน่ะที่มันมักสิมีอารมณ์หยังไปตามหนังสือแต่บัดนี้มันรู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกเขียนขึ้นมา
อืม
เหมือนสติมันหลายกว่าแล้วมัน จั่งใดวะที่เตอเว้าว่าขั้วบวกขั้วลบอะ
อืม
สูง วิธีการ อั่น เฮ็ดให้มันเกิดสมาธิง่ายง่ายเกิดสมาธิซื่อนะบ่ได้เข้าสมาธิหรือหยังพวกนี้
เออ
ให้ รู้ความคิด แล้วก็เฮ็ดลม ส่วนภาพนี่บ่ต้องไปสนใจหยังมัน ให้มันเกิดขึ้นก็เบิ่งซื่อซื่อ ภาพทุกพวกนี้มันดับบ่ได้เพราะว่ามันติดอยู่ในจิตเรามันเป็นสันดานหยังไปแล้ว มันเป็น เออ โอ้เกือบลืมเรื่องนี้ไปแล้ว
ว่า
เรื่องที่อาจารย์สมภพ
อ่า
เพิ่นนั่งสมาธิบ่ได้เพิ่นย่างบ่ได้เพิ่นนั่งรถเข็นเอาเพิ่นนอนเอา
อ่า
เพิ่นก็เฮ็ดอานาปานสติตลอดเพิ่นว่า
เออ
บ่ว่าสิยามใด เห็นบ่นี่ล่ะอันนี้คือหลักฐานอีกอย่างหนึ่งเลยที่ว่าอานาปานสตินี่ มันก็คือความเพียรเลย มันคือการรวมทุกอย่างว่าเราสิอิริยาบถใดก็ตาม เว้าแต่คำเก่าเก่า แต่ว่าคำเก่าเก่าเหล่านั้น ความรู้สึกที่พัฒนาขึ้นมันสิแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงเลย เหมือนพุทธเจ้าเว้า เพิ่นสิเทศน์ธรรมจักรเฮ็ดหยังซ้ำซ้ำเจ็ดมื้อนั่นแม่นบ่ สิเทศน์เฮ็ดหยังซ้ำซ้ำเจ็ดมื้อ ว่าปัญจวัคคีย์พวกทั้งห้าเพิ่นมีการพัฒนาขึ้นในเจ็ดมื้อ ความเข้าใจสิแตกต่างกันไปบ่คือกันเลยในแต่เจ็ดมื้อนี้ มันมีปัญญากัน สวดให้ได้ปัญญา เมื่อเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจแล้วก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย เหมือนแต่เตอเว้าซ้ำไปหลายรอบแล้ว แต่ที่เตอเว้าซ้ำออกมานี่คือ มันแตกต่างกัน เหมือนป๋าเคยมาเว้าให้เตอฟัง เออ แล้วก็เอาป๋าตอนนั้นที่ป๋าบอกว่า แต่ก่อนฟังอาจารย์สมภพบ่เข้าใจแล้วมาฟังแต่เตอแล้วก็ไปฟังอาจารย์สมภพใหม่น่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะ